สวัสดีครับกลับมาพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็ยังอยู่กับการเกาะติดจ้อหลังเกมนะครับของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมมีประเด็นหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะเพราะว่าถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะนะครับนั่นก็คือเรื่องของเกรแฮมพอตเตอร์นะครับกุนซือของเชลซีนั่นเองนะครับเราทราบกันอยู่ดีแล้วว่าความกดดันของพอตเตอร์เนี่ยอันนี้คือไม่ได้มาจากบอร์ดบริหารโดยตรงนะแต่มาจากแฟนบอลต่างๆนะครับที่ต่างเริ่มพูดถึงว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยมีฝีมือดีเพียงพอที่จะคุมเชลซีไหมซึ่งลงทุนมหาศาลต่างๆนานาแล้วก็หวังจะยกระดับทีมขึ้นมาเป็นทีมที่ แน่นอนในอนาคตเขาคงจะหวังเป็นการลุ้นแชมป์ต่างๆแต่ว่าในซีซั่นเนี้ยการลุ้นไม่ติด top four ต่างๆมันก็เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วผลการแข่งขันของเชลซีเนี่ยถึงแม้จะมีทรงการเล่นนะครับมีนักเตะตัวใหม่ที่เริ่มเข้ามาเป็นสีสันของทีมได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผลการแข่งขันมันยังไม่มาตามนั้นเลยนะฮะแล้วจากก่อนหน้านี้สัปดาห์ก่อนๆก็เริ่มชนะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับล่าสุดก็ไปแพ้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับดอร์ทมุนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์เนาะซึ่งเกมนั้นจริงๆก็เป็นเกมเยือนก็จะใช้คำว่าพอให้อภัยได้ก็พอโอเคนะครับแต่ว่าลูกเกมต่างๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักคือมีโอกาสได้รุกใส่ดอร์ทมุนด์ค่อนข้างเยอะแต่ว่าการจบสกอร์และการเข้ากันของผู้เล่นใหม่ๆต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยลงล็อกลงตัวแต่เกมที่หนักที่สุดนะครับเกิดขึ้นเมื่อ ช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะโดยการเชลซีเนี่ย เปิดบ้านพบกับเจอเซาท์แฮมป์ตันทีมอันดับบ๊วยของตารางนะครับเซาท์แฮมป์ตันนอกจากจะเป็นอันดับบ๊วยผลงานก็ค่อนข้างแย่แล้วอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนั่นก็คือปลดกุนซือเนธานโจนส์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ตอนนี้พวกเขาเป็นทีมที่ไม่มีกุนซือเนาะต้องใช้กุนซือขัดตาทัพนะครับนั่นก็โค้ชจากทีมชุดแรกนี่แหละมาคุมทีมนะครับซึ่งเชลซีได้เปรียบทุกอย่างเลยนะครับทั้งเรื่องของความพร้อมนะครับการสลับตัวนักเตะลงเล่นนะครับพวกเขามีตัวเล่นมากมายจนถึงขนาดพอตเตอร์สามารถพักริสเจมเนาะซึ่งหายเจ็บกลับมาเรียบร้อยเป็นสำรองแบบไม่มีชื่อเลยนะครับในเกมนี้แล้วก็เลือกใช้ตัวที่ไม่ได้ลงทะเบียนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเช่นบาเดียชิลอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วยังใช้งานนักเตะใหม่มากมายไมาจะเป็นเจ้าเฟลิกซ์นะครับ ทางด้านโฟฟาน่าที่เป็นกองหน้าเนาะแล้วก็มีมาดูเอเก้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือใช้การนักเตะที่ลงทุนซื้อมาหลายๆตัวเลยนะครับแต่ผลปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นผลที่ดีอย่างที่คาดหวังไว้อย่างที่แฟนคาดหวังไว้แล้วก็คาดหวังว่าเชลซีจะกลับมาได้นะฮะ แล้วก็สุดท้ายแพ้เซาท์แฮมป์ตันคาบ้านไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากฟรีคิกของเจมส์วอร์ดพราวส์นะครับผมลูกเกมแน่นอนครึ่งแรกเป็นครึ่งที่ค่อนข้างน่าผิดหวังของเชลซีเลยนะครับแม้ว่าครึ่งหลังจะทำได้ดีมากขึ้นในการที่จะครองบอลและพยายามจะทวงประตูคืนเนาะแต่โดยภาพรวมต่างๆนะครับผมยังทำได้ไม่ค่อยดีพอนะครับจังหวะเข้าทำต่างๆเนี่ย ยังค่อนข้างสเปะสปะนะครับไม่ได้เป็นรูปเป็นรอยเท่าไหร่เกมในครึ่งหลังมีราฮีมสเตอร์ลิงลงมาทำผลงานได้ดูดีขึ้นแต่ก็ยังไม่สามารถจบโจทย์สุดท้ายได้แล้วก็มีโอกาสหลายครั้งที่โดนสกัดจากเส้นบ้างละโดนบล็อกบ้างละสุดท้ายนะครับแม้ว่ามันจะพยายามหลายทีและสร้างโอกาสได้พอสมควร การที่แพ้หนึ่งประตูต่อศูนย์น่ะมันก็คงจะต้องโฟกัสที่ผลการแข่งขันว่ามันยังเพียงพอหรือเปล่าที่จะให้พอตเตอร์อยู่ต่อนะครับข่าวตอนนี้ยังไม่ได้มีบอกมาชัดเจนว่าบอร์ดบริหารและท็อดโบลี่เจ้าของทีมนี้คิดอย่างไรนะครับมีเพียงแต่ข่าวที่ออกมาเนาะซึ่งก็มีการยืนยันระดับหนึ่งว่าน่าเชื่อถือได้ ก็คือบอร์ดบริหารยังคงพึงพอใจแล้วก็ให้เวลากับพอตเตอร์ต่อไปนะครับซึ่งถามว่ามันเหมาะสมมากน้อยแค่ไหนเนี่ยอันนี้เราก็เราก็คงรู้กันในฐานะแฟนบอลนะว่ามันดูจะยิ่งแย่ขึ้นมาทุกทีหากเขาไม่สามารถคว้าผลเป็นชัยชนะกลับมาได้แล้วก็การบริหารนักเตะต่างๆนักเตะใหม่เนี่ยก็เริ่มดูเป็นปัญหามากขึ้นนะฮะหลายๆคนคาดหวังอย่างนักเตะอย่างมิคาโลมูดริกเนาะซึ่งตอนแรกเล่นนัดแรกๆเนี่ยได้อย่างหวือหวาเลยในการเป็นสำรองเจอกับลิเวอร์พูลแต่หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเกมนัดต่างๆก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแล้วก็เริ่มหลุดไปเป็นสำรองในสองนัดก่อนหน้านี้แล้วก็พอตเตอร์พยายามเลือกใช้ตัวอื่นๆเช่นมาดูเอเก้บ้างละอะไรบ้างละเมสันเมาส์เองก็ตามแต่ก็ไม่มีใครสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสม่ำเสมอและเป็นรูปเป็นร่างได้เลยนะครับถ้าจะมีคนที่พอทำผลงานได้ดีก็มักจะเป็นเกมรับนะครับอย่างเตียโก้ซิลวาอย่างบาเดียชิลหรือแม้แต่เกป้าเองก็ตามซึ่ง มันไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่กับ เกมรุกเนาะที่เชลซีทุ่มทุนมหาศาลนะครับสถานการณ์จริงๆสัญญาของพอตเตอร์ยังเหลือกับเชลซีค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ก็มีคนเริ่มตั้งคำถามแล้วนะครับว่าพอตเตอร์เองหนึ่งคือมือถึงไหมสองคือนักเตะต่างๆที่ได้เข้ามาเนี่ยพอตเตอร์เองต้องการมากน้อยแค่ไหนจริงๆมันเป็นความต้องการของทีมบริหารและก็ท็อดโบลี่มากกว่าในการที่จะเสริมนักเตะดาวรุ่งราคาแพงเข้ามาอยู่ด้วยกัน นอกจากจะ ไม่ค่อยเชื่อมั่นเรื่องการบริหารสำหรับแฟนบอลแล้วนะครับการที่มีนักเตะให้ต้องจัดการจำนวนมากเนี่ยพอตเตอร์มีบารมีมากเพียงพอหรือเปล่าที่จะทำให้นักเตะทุกคนพึงพอใจหลังจากที่ แค่ลำพังการลงทะเบียนยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยังไม่สามารถลงทะเบียนนักเตะทั้งหมดที่ซื้อมาได้ลงเล่นได้เลยนะฮะก็เป็นเรื่องใหญ่ที่พอตเตอร์คงต้องแก้ต่อไปนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีผลการแข่งขันที่ดีขึ้นนะครับ top four ก็คงจะหลุดแน่นอนละแล้วหลังจากนั้นนะจะเป็นอย่างไรนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับวันนี้หมดเวลาของจ้อหลังเกมแล้วนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ